อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยบอยสุพรรณ ต่อครับ อยู่ยังอยู่กับเจ้าพรกินรีเหมือนเดิมนะครับ ดู ดูความโดดเด่นของเจ้าพรเหมือนเดิมครับ เป็นรถที่ใช้สายพานน้อยนะครับ เป็นเลขตั้งคัน ค่อนข้างจะเกี่ยวต่ำดีครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอให้ ครอบครัวมีความสุขนะครับ อาจจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ อย่าเจ็บอย่าได้จน มีเงินทองไม่ใช่มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผมโอ้ก็จะพูดเร็วไปหน่อยนะฮี พูดก็จะไม่ทันอยู่แล้ว เกี่ยวข้าวได้สะอาดดีนะครับ ลูก roller สิบลูกนะครับ carrier บนสองลูกเป็นสิบสองลูกนะครับ ล้อนำ สิบสี่นะครับตัวเดินแฮนด์ดอฟครับเครื่อง เจ โอ เจ ไฟนะครับ เจ โอ แปด สี่ สองร้อยหกสิบโปรครับผม ส่วนตัวเดินนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าใช้ข้องอะไรครับ ไอ้ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะจะเกี่ยวอันนี้ให้หมดอันนะครับแล้วค่อยลงไปต่อ เพราะว่าอันถัดไปนะมันสูงครับมันน่าจะลงลำบาก น่าจะเกี่ยวอันนี้ให้หมดอันแล้วค่อยลงไปนู่นนะครับ เป็นนั้นเป็นซ่องฟังนะครับ อ่ามองเห็นทะลุขาวเลยครับ คิดเห็นประการใดคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับ บางทีผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ อาจจะพูดผิดไปมั่ง ก็เดี๋ยวดูอันนี้ให้จบอันไปเลยนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเจ้าพรกินรีนี่เป็นยังไง ส่วนวางหม้อน้ำนี่ก็จะไม่ค่อยเหมือนใครนะครับแต่ก็มีไล่ลุ้นนะครับที่วางหม้อน้ำแบบนี้นะครับผม วางหม้อน้ำแบบนี้ แต่สมาร์ทตัวเดินที่ใช้ก็จะมีรุ่นพรกินรี สุธาคินเนี่ยครับ ที่จะใช้เป็นตัวเดินของ อ่าแฮนด์ดอฟหรือไฮเอ้ยเออ ไฮดาร์ ตัวเดินของไฮดาร์เนี่ยครับ จะมีซ่องรุ่นนี้นะที่ผมเห็นนะ แต่รุ่นอื่นนี้ก็ยังไม่ไม่เจอนะ ยังไม่เห็นมีใครใช้ ข้างล่างเขียน ช่างตำหรือช่างต้นเนี่ยครับ บี วาย ช่างตำหรือช่างต้นเนี่ยไม่มั่นใจครับ ไม่มั่นใจนะ ปีนี้คนขับบอกไม่ได้ไปนาปีนะครับปกติไปนาปีครับปีนี้ไม่ข้อไปครับ ไม่เป็นไรครับรถไม่มีหนี้ครับ เกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยวก็ได้นะครับผม ที่แถวบ้านนี่แถวสุพรรณนี้งานก็เยอะอยู่นะ งานก็ไม่ใช่ได้น้อยนะครับ นาทั้งหมดนี้จะมีหกอันนะครับ อันละสองไร่สองไร่แถวละหกไร่นะครับ โอ้เร็วปึ๊ดปัดเลย ฮะหมดแล้ว กลับมาอีกเที่ยวนึงก็น่าจะเซ็ตอันแล้วละครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่ยังมีการซับหน้านะครับยกยกอ่า control ซับหน้าอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องครับเป็นเป็นคอมนะครับเป็นคอมแอร์เลยนะครับ ง่ายมาก สมัยนี้ก็ใช้กระบอกยิงลมแล้วนะครับ จะไม่ค่อยใช้แล้วครับไม่ค่อยมือสับเท่าไหร่แล้ว อ่ะเสร็จอันแล้ว โอเคครับ ก็ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์นี่ก็ค่อยว่ากัน แชร์ได้ก็ดีครับอ่ะดูความขนาดก่อนแล้วค่อย จบคลิปนะครับ โอเคครับ รอชมคลิปกันต่อไปครับผม